สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่น่าจะมีข่าวอะไรใหญ่กว่าเรื่องนี้แล้วล่ะนะครับก็คือเรื่องของแจ็คหม่า
โอ้โหเรื่องนี้
ต้องบอกว่าใช้คำว่างานเข้ายังเบาไป
อืม
นะฮะ
เรียกว่า
จังหวะเรา
เดี๋ยวเราเล่าเสริมๆแล้วกันนะโหคืองาน
กระสุนตกแบบ
ร้อน
เข้า
เป็น
ร้อนแรงตลอดที่
จริงๆครับคืออย่างนี้ฮะ คือ out of nowhere ต้องใช้คำนี้นะ
อืม
ก็มีเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นจะเรียกว่าคำสั่งก็ได้นะฮะออกมาจากแบงก์ชาติธนาคารแห่งชาติจีนเนี่ยนะครับว่าAlibaba เนี่ยจำเป็นจะต้องปรับโครงสร้างในการทำธุรกิจ นะครับโดยนะฮะให้กลับไปทำที่เริ่มต้นมา Alibaba ขอโทษ Ant Financial นะครับโดยให้กลับไปเริ่มทำสิ่งที่ถนัดก็คือไม่ใช่สิ่งนั้นสิ่งเริ่มต้นมาก็คือไอ้เรื่อง อะไรอะ payment online payment
อืม
ครับ
นะครับซึ่งเป็นธุรกิจใหญ่ที่สุดนะครับเนี่ยให้กลับไปทำแต่ ธุรกิจอื่นเช่นให้กู้นะครับasset management บริหารสินทรัพย์นะ
อืม
แล้วก็ขายประกันพวกนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะถูกสั่งห้ามหรือถูกแยกบริษัทหรืออะไรแบบนี้นะครับยังไม่ชัดคือคำสั่งของรัฐธนาคารกลางเนี่ยยังไม่ชัดแต่ว่า
อ่าใช่
ผมใช้คำนี้ Bloomberg เขียนว่า understand the necessity of overhauling its business นี่คือสิ่งที่เป็น message ออกมานะครับหมายความว่า คือต้องเปลี่ยนต้องปรับปรุงธุรกิจนะฮะทำไมต้องปรับปรุงนะครับแบงก์ชาติของจีนเนี่ยให้3เหตุผลนะครับ1
อืม
corporate governance เนี่ย subpar ก็คือการเขาเรียกว่าอะไรธรรมาภิบาล นะ
อืม
ต่ำกว่ามาตรฐาน
ครับ
นะฮะ
อ่าคือ <laughs> อันนี้คำแรก
โอ้นี่คือข้อ 1ก็อ้วกแล้วนะฮะ ข้อ2นะครับ มีแนวโน้มจะฝ่าฝืน กฎของธนาคารกลางจีน
regulator ทั้งหลาย
regulator นะครับ
อืม
อืม
แล้วข้อที่3เนี่ยใช้คำว่า regulatory arbitrage แปลว่าการ คือถ้าแปลมาจากไทยก็คือการหาผลประโยชน์จากการmanipulate
จงใจ
ตัวกฎ
อ่า
อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าสิ่งที่แอนต้องทำ Ant Financial ต้องทำเนี่ยหนึ่งต้องตั้งทีมขึ้นมาเพื่อให้ทำตามคำสั่งของ regulator ในที่นี้ก็คือแบงก์ชาติอันที่2นะครับ ต้องให้บริการธุรกิจต่อไปนะครับอันที่3ต้องไม่ขึ้นราคานะครับ
อืม
แล้วอันที่4ต้องเพิ่มเขาใช้คำว่าการควบคุมความเสี่ยงนะฮะทีนี้
อืม
Bloomberg ตีออกมาเป็น3 scenario ผมให้ดูรูปนี้ก่อนนะครับ T8 นี่คือโครงสร้างของ ธุรกิจของ Ant Financial นะครับมีด้วยกันทั้งหมด4อันนะฮะอันที่ใหญ่ที่สุดคือ Online Payment มูลค่าปีหนึ่งเนี่ยประมาณสัก17ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
อ่า
นึกภาพไม่ออกเลยเยอะขนาดไหนเยอะมากๆอ่ะนะฮะเยอะมากๆ
คือตัว Alipay นะครับตรง
อ่า
นะครับ
นี้คือเรื่องของ Alipay เดี๋ยว
ใช่ใช่คือตัว Alipay
Alipay นะครับ
คนจะนึกไม่ออก
ส่วนตัวที่สำคัญรองลงมาก็คือตัวให้กู้เงิน คือแม้ว่ามูลค่าจะดูไม่เยอะก็คือ
อืม
290,000 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยแต่รู้ไหมว่าลูกค้าเนี่ยนะครับ
อุฐานมันเยอะจริง
500 ล้านคน
ๆโอ้ยตายแล้วโอ้โห
ผมไม่ได้พูดผิดนะครับ
เออ
500 ล้านคน
คนนะครับ
คือธนาคารทุกธนาคารในประเทศไทยรวมกันยังไม่มีทางเยอะถูกไหม
ยังไม่เท่าเลยเออ
อืม
500 ล้านคนนะครับผมฟังแล้วแบบโอ้โห
โอ้โหตาย
นะฮะ ตัวธุรกิจประกันนะครับ107 ล้านคนนะครับแล้วก็ asset management อันนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก เนี่ยคือ sizing ของ
อืม
4ธุรกิจของแอนที่ ค่อนข้างจะมีแนวโน้มว่ามีปัญหาแน่ก็คือจะถูกแตกออกมาแน่ๆเนี่ยนะครับแตกแล้วยังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เออ โอ้โห
Bloomberg บอกมี3 scenario
อืม
scenario ที่1เขาเรียกว่า mild scenario คือแบบ soft ๆนะครับขอภาพ
ซอฟ
T9 นะฮะ Bloomberg บอกว่าใน scenario นี้เนี่ย เป็นลักษณะของการเขียนเสือให้วัวกลัวแล้วกันใช้คำนี้นะฮะภาษาไทยเนาะ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลปักกิ่งก็เคยทำแบบนี้มาแล้วนะ Tencent ก็เคยโดน Tencent เนี่ยเคยโดนข้อหาทำให้เด็กติดเกมเมื่อปี 2018 นะฮะตอนนั้นก็แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรต่อคือหมายถึงว่าก็ขู่แล้วก็นู่นนี่แล้วก็นะฮะ
อ่าอ๋อ อ่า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 
ตัวอาลีบาบาเองก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกันที่ปล่อยให้มีการขายของปลอมในแพลตฟอร์มแล้วก็มีเรื่องของ
อืม
การที่ไป ถูกกล่าวหาว่าเอารัดเอาเปรียบผู้ค้าคู่ค้าในแพลตฟอร์มอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
อันนี้คือ น้อยสุด scenario ที่1นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าแต่ คือต่อให้เป็น scenario ที่เบาที่สุดเนี่ยก็จะต้องถูกควบคุมมากขึ้นนะครับ
อืม
แต่คนส่วนใหญ่ไม่คิดว่าจะเป็น scenario นี้นะฮะ scenario ที่2เขาเรียกว่าเป็น bad scenario นะฮะภาพ T10 นะ bad scenario คือ ถูกแบ่ง คล้ายๆกับตอนที่ Microsoft โดนนะ
อืม
แบ่ง ออกเป็น4บริษัท
อืม
นะครับอันนี้จะไปทำให้โครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ยวุ่นวายมากเลย
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใน Ant เนี่ยนะครับคือก่อนที่เขาจะ IPO เนี่ยมูลค่าเขา 300,000 กว่าล้านเหรียญใช่ไหม
อืม
มีนักลงทุนกองทุนขนาดใหญ่ของโลกเช่น Warburg Pincus แล้วก็ Carlyle Group นะครับ Silver Lake นะฮะ Temasek อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
อืม
ลงทุนอยู่นี้เต็มหมดเลยนะฮะ GIC อะไรพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปแบ่งบริษัทปุ๊บเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้วุ่นวายมาก
อืม
คือมันมีประเด็นเยอะมากนะครับในเรื่องของการทำเรื่องนี้แต่ว่าอันนี้มีโอกาสสูงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ต้องบอกว่าพอแบ่งเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวธุรกิจที่เป็น online payment
ครับ
อืม
อย่างเดียวเนี่ยนะครับก็คือพวกอะไรอะ Alipay พวกนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างจะ saturate แล้วเขาเชื่อว่าถ้าแบ่งแบบนี้เนี่ย
อืม
ตัวอื่นจะไม่ได้พลังของกรุ๊ปอ่ะคือถ้ามันแยกกันปุ๊บมันจะไม่แข็งแรงละ
อืม
อืมถูกต้อง
นะมันจะไม่สามารถที่จะแบ่งส่งต่อข้อมูลกันได้อะไรแบบนี้เนี่ยนะนึกภาพดูว่าอยู่ดีต้องมาทำฐานข้อมูลใหม่4ชุดอ่ะตอนแรกเดิมเป็นชุดเดียวเนี่ยอยู่บนแอปเดียวต
อืม อืม เออ
ครั้บ
องมาทำเป็น4แอปโอ้โหแค่คิดแค่นี้ก็ตายละใช่ไหมฮะ
ตายละ อืม
แต่มันมี nightmare scenario ด้วยนะครับเป็น
Nightmare
นาที11นะ nightmare scenario นะฮะโอ้นี่ก็บอกว่าเป็นคือ scenario ที่แย่ที่สุดนะครับ
เออ
ก็คือแอนเนี่ยอาจจะต้อง สูญเสีย3ธุรกิจนั้น ที่กล่าวไปก็คือไม่นับ
อืม
online payment นะก็คือ
อืม
ครับ
credit insurance แล้วก็ปล่อยกู้ insurance แล้วก็ money management นะครับ
เออ
ซึ่งมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับนักวิเคราะห์บอกว่า มีความเป็นไปได้ที่ ลูกค้าเนี่ยประมาณครึ่งพันล้านคนก็คือ500ล้านคนที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะมีโอกาสที่จะถูกหยุดการให้ service นะครับ
โอ้โห
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นักวิเคราะห์บอกว่ามาจากนั่นแหละสิ่งที่แจ็ค หม่าพูดวันนั้นนะบนเวที
เพราะมันก็ตรงกับตรงนี้เลยอ่ะ
ถูกต้องนะฮะ
นนท์ทวนให้ฟังนิดนึงก็คือสิ่งที่แจ็ค
ก็
หม่าเขาพูดวันนั้นบนเวทีอ่ะมันคือคำพูดที่บอกว่าคือพวกเหล่า regulator ของจีนตอนนี้กฎเกณฑ์ที่ออกมาเนี่ยมันไม่เอื้อกับนวัตกรรมไม่เอื้อกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะทำให้แบบโลกมันไปข้างหน้าได้เร็วยิ่งขึ้นซึ่งถ้าพวกเหล่า
อืม
regulator เหล่านี้เนี่ยไม่มีการปรับตัวเกิดขึ้นเนี่ยก็ปัญหาที่พวกนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะแก้กันเอง
อืม
เรานี่หมายถึงอาลีบาบา
และประชาชนจะแก้กันเองครับ
ซึ่งไอตัวแต่ละอันที่พี่แท็บพูดมาทั้ง4ตัวเนี้ย online payment เนี่ยเรารู้อยู่แล้วยอดธุรกรรมเนี่ยมันเยอะมากอยู่แล้วต่อปี17ล้านล้านใช่ไหมครับแต่ว่าพวกการออกเงินกู้เนี่ยมันสำคัญมากนะเพราะว่าในจีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
อันนั้นมันไม่เป็นไร
จำนวนของประชากรที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้เนี่ยมีเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นการให้กู้เงินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีอย่างที่บอกว่าจำนวนผู้ใช้เท่าไหร่นะครับ
อืม
500
500
500 ล้านคน
ล้านคน
500 ล้าน
เยอะมากอะฟังก็ตกใจเลยอะ
เยอะมากนะ มันเยอะมากนะ
โห
เอาคือมันมองในได้หลายนัยยะนะนัยยะแรกก็คืออ่ะ
อืม
อาลีบาบาหรือเจ้าตัวแอนเนี่ยกำลังเรียกว่า ผมพี่ไม่ได้บอกว่าฝ่าฝืนกฎแต่แค่ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎ
อืม อ่า
เพราะกฎเขามีเงื่อนไขว่าคนที่จะกู้ได้ต้องมี1 2 3 4 5
ครับ
เขาบอกเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้เขาให้กู้เองโดยที่เขารับความเสี่ยงไว้เอง
อืม ใช่
อ่า
ใช่ไหมเพราะนั่นคือบอกเขาไม่ได้ตามกฎแล้วแต่ว่ามันกลายเป็นว่าไอสิ่งที่เขาไปให้500 ล้านคนเนี่ยนี่มองไกลเดี๋ยว ว่าถ้าแจ็คหม่าถึงขั้นตั้งพรรคการเมืองเนี่ยเสียวมากชนะได้เลยนะ
เป็นไม่ได้
อ่า
ฐานเสียง500 ล้านคุณแบบเหมือนเขาเป็นคนที่ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
โหนี่คือความสั่นคลอนครั้งใหญ่เลยนะอืม
มันมีหลายนัยยะอย่างที่ปีพูดใช่มันมีนัยยะทางอำนาจด้วย
อืม
มันเป็นเหมือนการท้าทายรัฐบาลด้วยนะ
ใช่
เออ
แล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่า รัฐบาลจีนเนี่ยถ้าทำเอา worst case เนี่ยนะต้องยอมกลืนเลือดเลยนะเพราะมันทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยชะลอเลยนะ
อืม
ครับ
ใช่
ชะลอเลยนะคือมันใหญ่ขนาดนั้นนะครับผมให้ดูนะครับว่าขอภาพ T7 นะฮะ มันจะไปกระทบกับบริษัทต่างๆอีกมากมาย3บริษัทเนี้ย Tencent Alibaba Ant เนี่ยนะฮะ
อืม
และ Alibaba กับ Ant คู่นี้ซึ่งถ้าโดนเนี่ยก็โดนคู่แน่ๆนะครับคุณดูดิครับว่ามันเขาลงทุนในอะไรบ้างฮะ เลยมันต้องอ่านแรกอ่ะคือสตาร์ทอัพใหญ่ๆทั้งหมดในจีนอ่ะ
เออ
เหมยถวนไอพินเดาเดาไอ
เออเออ
ดีดี้คือลงทุนหมด
อืม
โดนหมดเลยนะ คือมันจะมีปัญหา แบบเป็นลูกโซ่เลยนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบลูมเบิร์กบอกว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากนะ
อืม
แล้วก็มีนัยยะอย่างเงี้ยมันมีประเด็นเรื่องการเมืองจริงๆเลยแล้วก็
ไม่รู้ ด้วยอำนาจ
ผมรู้สึกว่า คือ คือสีจิ้นผิงเนี่ยถ้าเดินหมากเกมนี้คือตัดแขนตัดขาอาลีบาบาเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่บอกยอมกลืนเลือดจริงแต่เพื่อรักษาไม่ให้ใครกล้า
ใช่
มาแตะเขา
ทำแบบนี้อีก
อืม
ใช่เพราะเขามีดาวินชีโค้ดของเขาจำได้ไหม
ครับ
อืม
ที่เขาจะอยู่ตอนเขาอายุ83อ่ะ
อืม
โอ้โหมัน เรื่องนี้ตามดูเลยแต่นี่ให้ตัวเองเดานะ มันจะมีสองทาง ถ้าแบบว่าจะหยุดเรื่องของการให้กู้ต่างๆแสดงว่าธนาคารในจีนที่เป็นธนาคารของปกติเนี่ยนะครับ
อืม
เตรียมตัวไว้แล้วนะ
อืม
เตรียมตัวที่เขารองรับตรงนั้นแล้ว
ครับ
ใช่
เพราะวันหนึ่งที่คุณบอกว่าแอนห้ามทำงานห้ามปล่อยกู้เนี่ยประชาชนเดือดร้อนใครรับผิดชอบ
อืม
แต่ว่ารัฐบาลต้องเตรียมไว้แล้วว่าเฮ้ยถ้ายุบแอนไปหรือห้ามตรงนั้นไปเนี่ยมีบริการแบบเดียวกันแต่เข้าไปหาธนาคารปกติได้
อืม
ครับ
ซึ่งอันนี้โอ้โหถ้าทำได้จริงๆแถวว่าเก่งมากนะ
อืม
คือเขาเรียกว่าซุ่มทำจนนั้นแบบโดยที่แจ็คหมาไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ผมคิดว่าทำได้แล้วผมคิดว่าเขาเตรียมไว้อย่างที่พี่บอกแล้วในบลูมเบิร์กเขาก็เขียนว่าคิดว่าเตรียมไว้แล้วเหมือนกัน
เออ อืม
ธนาคารกลางจะเข้าไอ้ธนาคารจะเข้ามา step in
อืม
traditional bank นี่แหละ
ครับ
โอ้โหคือแบบเก่งมากเตรียมแบบ
นะ
ใช่
อืม